สวิตเซอร์แลนด์
แม่
มีใครมาหรือยัง
มีใครมายังเอ่ย สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้กี่โมงอะเมืองไทยเนี่ย
มา
ประมาณ5-6 โมง 5-6 โมงเย็น
5-6 โมงเย็น
โอเคมีคนเข้ามาแล้ว
เป็นไงคะวันนี้ เรามาอยู่ที่เขาทิตลิสใช่ไหม ก็กำลังขึ้นกระเช้ากันอยู่นะคะดูให้ดูบรรยากาศสวยมาก
นี่ให้ดูข้างๆ
อากาศก็ไม่หนาวมากนะ
กำลังขึ้นกระเช้าอยู่
อากาศกำลังแบบสบายๆแต่ว่าอยู่ในกระเช้าเนี่ยก็อุ่นพอสมควร เป็นไงกันบ้างคะคิดถึงกันบ้างหรือเปล่า สวยไหมเมื่อดูเด็ก ขาวหมดเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วก็วันเสาร์นี้นะคะสำหรับคนที่อยู่ที่นี้นะคะไปเจอที่นานะอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอ โอกาสเที่ยวนิดนึงนะคะมาถึงที่แล้วก็ต้องไปดูสถานที่ที่แบบว่าสวยงามของที่นี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มาเมื่อกี้เรากระโดดไปหลายรอบ
สวยมาก อะไรนะ
เมื่อกี้เรากระโดดถ่ายรูปไปหลายรอบ
มีรูปกระโดดหลายรอบมากค่ะเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าเป็นรูปอะไรบ้างนะคะใครกระโดดได้สูงได้เตี้ยได้ยังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะคะก็ วันนี้ ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ มาเที่ยวชมเมืองแล้วก็ ชมความสวยงามของสวิตเซอร์แลนด์นะคะก่อนที่เราจะได้เจอกันวันเสาร์นี้นะคะพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นวันที่นาจะต้อง พักผ่อนเก็บตัวนิดนึง เพื่อเติมพลังสำหรับวันเสาร์นี้ เพราะฉะนั้นจัดเต็มนะมาดูต้องจัดเต็มด้วยนะคะ
ส่วนคนที่อยู่กรุงเทพ
คนที่อยู่กรุงเทพก็ส่งกำลังใจมาให้ด้วยนะคิดถึงทุกคนนะ โอเค พี่ไม่อยู่แล้วเป็นเด็กดีกันนะจ๊ะ <laughs> อยู่ในนี้รอบนี้นะ
สวยบรรยายบรรยากาศหน่อยสิอากาศไม่หนาวมาก
ไม่หนาวไม่หนาว
เพราะตอนนี้เที่ยงตรงเลยค่ะ
ต้นสนสวยมากสปา ดูวิวฝั่งโน้นเลย คนก็มาเล่นสกีเยอะเหมือนกันนะ
มาถ่ายด้วย
ใช่ปะ มา จริงๆเราควรจะอยู่มุมไหนอะสวยอะมุมนู้นหรือมุมเนี้ยมันก็เหมือนกันหมดใช่ไหม
จะบรรยาย มุมนี้น่ะสวยละ
กันค่ะ
อยู่นี่ เดินเยอะกินเยอะ เที่ยวเยอะสนุก
สนุก
เมื่อวานเดินถ่ายรูปทั้งวันเลยค่ะ
เมื่อวานเราเข้าไปในเมือง
คุณลงรูปไปยัง
อย่าง
อืม
เมื่อวานเราเข้าไปในเมืองเราไปตรงแถวสะพานใช่ไหมแล้วก็ตรงแม่น้ำอะไรนะ
อืมไม่รู้
ที่มีโบสถ์
มีไปลินเดอร์ฮอลอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ
มีอะไรนะ
ลินเดอร์ฮอลเป็น ขึ้น ภูเขาไง
อ๋อที่เห็นวิวทั้งแบบทั้งเมืองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ยูเรเนียอะไรสักอย่างสตราใช่
นั้นสวย
อือหือ
แล้วก็มีไปเดินเล่นกินกาแฟร้าน
กินช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตร้านเฟลิกซ์ขนมอร่อยมาก กับช็อกโกแลตให้เยอะมากกินไม่หมดค่ะเพราะว่า หนักมากแต่อร่อย นะคะเมื่อวานอากาศก็ค่อนข้างเย็นเนาะเมื่อวานเย็น
อืม เมื่อวานเย็นวันนี้ดีกว่า
มือแข็งวันนี้ถือว่าโอเคแต่เขาบอกวันนี้มันเย็นกว่าเมื่อวาน
แต่พูดถึงมาเจอหิมะเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแบบว่าหนาวแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นนะตอนนี้หิมะไม่หนาวใช่ไม่มีลมโชคดีวันนี้ไม่มีลมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแย่แน่
หิมะไม่หนาวหรอกถ้ามันไม่มีลมอ่ะ แต่ว่าเราขึ้นสูงเนี่ยฉันจะบอกว่าเราต้องระวังนะเรื่องความร้อนเนี่ยแดดข้างบนเนี่ยยิ่งกว่าอยู่ข้างล่างอีกเพราะฉะนั้นน่ะหน้าเนอนี่ให้ระวังดีๆนะ
ๆบอกตัวเองใช่ไหมเนี่ย
ต้อง เจอแดดนี้ต้องแบบว่า
ทากันแดดมาหรือเปล่า
เอาไหมมีในกระเป๋า
ลืม
เอาเอามา
ลืมเนี่ยถึงบอกว่าต้องรีบปิด
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเดี๋ยวไป
นะ
กระเช้าก็จะมีแต่ละสติกเกอร์นะ
หืม
อยู่ในนี้หายใจไม่ออก
โอ้เราแต่งตัวเต็ม
นะ
อืม
ไม่แต่งตัวเป็น สวยแล้วที่ข้างๆนี่คืออะไรอะไม้อะไรเนี่ย
เผื่อเราตกไง
อ๋อไม่ก่อเหรอ
เอ๊ะว่าจะตายเพราะไอ้ไม้นี่แหละ
น่าจะปีนไป
โหถ้าตกลงมาจะ
เอาไว้ปีนเหรอ อันนี้ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ชั้นที่หนึ่ง
อ้าวแล้วถึงแล้วทำไงเราต้องลงแล้วเหรอ
มันจะขึ้นเป็นสามชั้นเดี๋ยวดู
เอารถที่สามชั้นคะ
จำได้ว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะ
ต้องเปลี่ยนเหรอ
เราจะขึ้นไปบน หนูจำได้
ไม่ต้องไงไม่ต้องไงเราก็ไปเลย
ว่าไม่ต้อง
เอาเขาลงอ่ะ
บางคนจะสกีชั้นแรกอะ
ไม่เขาลง ก็เราไม่ลงเราก็ขึ้นต่อไง
มันเราไม่ลงเหรอ
เราไม่ลง
เรายังไม่ลงอะเราจะขึ้นไปบนสุดเลย
เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เขาเล่นสกีแล้วนี่
ชั้นแรกเป็นสกีค่ะ
คุณจะสกีไหมล่ะ
ไม่สกี
ไม่สกีก็ไม่ต้องลง
มันมีขึ้นอีกเหรอ
ขึ้นสามรอบค่ะ ถึงจะถึงข้างบนนี่คือ
นี่เดี๋ยว เขาก็รู้หมดว่าเราไม่เคยขึ้นกระเช้า
ฉันไม่เคยขึ้นกระเช้าที่นี้ ก่อนหน้านี้พี่ไปที่มงบลองไงแต่ว่ากระเช้าอ่ะก็ยังไม่เขาไม่ได้เปิด ก็เลยไม่ได้ขึ้นด้วย อ๋ออันนี้ต่อไปข้างบนอีกใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อาหารเยอะเหมือนกันนะ
สาม step
ลงเหรอคะ
ไม่รู้ ไม่ลงไม่ลงนะ
ไม่ลง
ทีมงานเราอยู่ข้างหลังค่ะ
อ้าวไหนนะ
ทีมงานอยู่ข้างหลังบอกไม่ลง
ไหนนัดกันว่าขึ้นข้างบนก่อน
ใช่ขึ้นแล้วค่อยลง
<laughs> ใช่เดี๋ยวลงมาทีละ step
อืม
ถ้าใครเล่นสกีจะอยู่ชั้นนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่อะเป็นสกีรีสอร์ท
นี่ถ่ายนี่หน่อย เย้ ต้องแต่ละสัญญาณไม่ดีไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะ